อืม
แต่งวดนี้จักสิจังไดของง่มนำแต่คนป่วยคนเป็นอยู่เนี่ย
เออ
อืม
เห็นว่าเป็นจังไดก็อันอันลูกอาเพิ่น
อันไหนหนูพามาที่เจ้าของมาหาซื้ออันกระเป๋าจักคนจะเก็บไว้ใส่บุ
โอ้ซื้อกระเป๋าใส่เสื้อผ้า
มาซื้อกระเป๋า จากกระเป๋าใส่เสื้อผ้าเสื้อผ้านั่นมีกระเป๋าอยู่สองหน่วยที่ติดอยู่ข้างโลกมันยังยังอยู่ยัง
อืม โอ้เต็มหมดว่าเถอะเสื้อผ้าอันกระเป๋าสองหน่วยน่ะ
สองอันนั่นแล้วเรามาซื้อรองเท้าใหม่เราก็มาซื้อ เสื้อผ้ากันหนาวเสื้อกันหนาวเพิ่นเสื้อแขนยาว้
โอ เออ
สองผืนซื้อซื้อสองผืนผืนหนึ่งก็คือของผู้ชายแม่นบ่
โอ้
รองเท้าอันหนึ่งก็คือเป็นของผู้ชายคือกัน
โอ้
เราอยากเฮ็ดหยังก็ตามใจเราเราไปซื้อ
เออเออเออให้เราตามใจเราลูกให้เราสำบายใจ
จ้ะ
อืม
จ้ะพ่อ
อืม เพราะเพราะว่าอ่าจังไดก็เฮาได้เฮ็ดแล้ว
ถ้า
อืม
ถ้าเพิ่นออกมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยพ่อ
โอ้ อืมสสำบายใจเนาะบัดนี้ได้มานั่งกินก๋วยเตี๋ยว
จ้ะ เพิ่นมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกินแล้วก็ ทั้ง เว้าทั้งหัวอยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ
<laughs> เออ
เก่าหั่นล่ะ
เออคือเก่าเพิ่นล่ะติ
จ้ะ
อืม
เป็นจังไดก็บ่รู้แต่ว่าเงินถ้ารู้จักเบิด
โอ
เอาล่ะเอานี่เก็บไว้จังซี่ก็รู้จักเว้าบอกเฮาคือเก่าหั่นล่ะ
้ เอ เออ
แต่ว่าเอาสร้อยใจให้นี่
อืม
เอาออก
เออ
เอาออกมันหนูก็เอาไปใส่แอบมันไว้หนูย้านมันหายนะพ่อ
เออเออ
มันเสียก็ใส่กระเป๋าผ้าหนูนี่ละไว้
เออ
เอาอีลาซอยเด้อสั่นก็ว่าเราอ่ะ
โอ้บ่เห็นหลานใส่ก็ได้
เออหนูเอาใส่กระเป๋าไว้แล้วแม่อาหนูเอาใส่ไว้แล้วในกระเป๋าหนูนี่ละหนูว่าเอาออกมามาใส่พุ่นว่ะ
เออ อืม เออ โอ้
อะไรขาเข้าใจ
เอียงวะ
สร้อยทอง
คือเก่าตัว
โอ้
อืมก็
ใส่แขนก็ถอดออกบ่ได้
บ่ให้เก็บให้หลานใส่
เออ
แต่ว่าหลานใส่งาม
เออ
อืม
มื้อนี้สายแขนเก่าออกมากะอันบังคับเฮาใส่คือเก่าหั่นล่ะพ่อ
เออ เออ อืม บังคับเขาใส่ตัวเก่าอืม
จ้ะ
นั่นแหละแล้วก็
ใส่ให้อาเบิ่งแน่สั่นทั้ง
ก็เบิ่งแหละ
เออ
ทั้งจักอาก็บ่เห็นเด้จักอาสิไปมื้อใดซะว่า
อืม หลานใส่งามมันก็อยากเบิ่งอะไรเนาะ
เออ
บอกเฮาเว้าแต่แนวนี้
เออ อืม
เราก็ไปซื้อเสื้อดำ
โอ้
แขนยาว
เออ
เสื้อดำหั่นล่ะพ่อกับกางเกงขาอยู่สามส่วนนี่ตัวหนึ่ง
เออเออ เออ
นี่ก็เดามือนี่
โอ้
แล้วก็รองเท้าอันหนึ่งกับรองเท้าผู้ชายอันหนึ่งแล้วก็เสื้อแขนยาวผู้ชายอีกอันหนึ่ง
โอ้เพิ่น
เห็นคนไปเลือกเอาหั่นนะ
เออ
เออสิซื้อตัว
ซื้อไปฝากผัวเรา
เฮ็ดบางสกุล
หัวเราะ
เงินมื้อใดบ่บอก
เออวนบังสกุลเด้คืออั่นเฮ็ดเดี๋ยวนี้คือ อ่า กำลังเฮ็ดอยู่นี่เป็นเป็นงานศพเขาเอิ้นว่าอิหยังก็อันเอ
บางแต่คุณเป็นเอาเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญหาคน
บ่แม่นบังสุกุลได้แหม บ่แม่นเฮ็ดบุญได้แหมคือ เฮาหยังกับคนตายนะ
มัน
เฮ็ดให้คนตายนั่นล่ะ
เออ
สักอนิจจา
ก็
บ่แม่นซักอันนี้จะเฮ็ดมีโรงมีหยัง
โอ
อัน้ งานเฮียนดี
โอ้ก็งั้นได้ดี
เออ
เออเดี๋ยวนี้งานเฮียนดีเด้เดี๋ยวนี้
งั้นได้ดีอยู่
เออ
แบบว่าเขาเจ้าเฮ็ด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 ให้คน
วันนี้เอาอัน
คือตายไปจังซี่น่ะแหม
ชื่อของใส่ล่างไปไว้รอ
อืม เสียผ้า
เตรียมไว้แล้ว
ขับเล่น
ก็เตรียม
โรงอีหยังก็มีพร้อมเรียบร้อยเฮ็ดเฮ็ดให้เราล่ะเฮ็ดให้อานั่นล่ะ
เออ เอ
เออ
เฮ็ด
อ
เฮ็ดให้อา
แต่อาหารเดียวนี้เราก็ยังมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่
อืม
โอ้
นี่แหละพ่อ
แต่ว่าเรายังบ่ทันได้ตายแต่ว่าเฮ็ดให้เราเราบอกว่าเฮ็ดซาว่าซั่น
เออ
แต่ว่า
เออเฮ็ด
เออ
เห็นว่าหลาน
ซะ
เออ
เฮ็ดให้เราซ้ำใดจังสิแม่เราบอก
เออ เราว่าสิเฮ็ดให้ได้ส่ำใดว่าซั่นหลานก็เฮ็ดเต็มที่เลยบัดนี้
ให้กองบุญให้กองบุญเป็นตัวนี่
เออ
เออแกงกองบุญเป็น
กองบุญเปลี่ยนนั่น
อืม
ข่อยเห็นอยู่
เว้าง่ายๆว่า
ล่ะพ่อ
เขาเจ้าเฮ็ดอยู่เด้
กองบุญเป็น
แจกเขาหาเจ้าของ
เออแกเขาหาเจ้าของ
อะไรเออ
เอาหา
ข่อยเห็นอยู่
แกเขา
ของ
เด้พอ
เออ
เอามันมีหลายอยู่แล้วบ้านเฮามันมีอยู่
มีน้องตะไคร้นี่
เออโอ้
มีน้องตะไคร้ก็มี
ก็มี
ก็มีอยู่บ่
เจ้าก็ว่ากิน
มี
มี
หลายได้พอ
มี
อืม
แต่ว่าเฮ็ดละดีขึ้น
แต่ว่าเขาเจ้าตายแล้วล่ะ
คนซื้อโลกก็พากันซื้อหลายๆโลดเพิ่นว่าผู้เฒ่าว่า
เออ เออ
เอามือละหลายเฮ็ดเอาเห็นเจ้าของท่านตาเพิ่นว่าเพิ่นว่านะ
เพิ่นอยากเห็นเฮ็ดบุญหาเจ้าของเราอยากเห็นแต่ตายไปแล้วเออตอนเป็นเป็นให้ได้ตอนเป็นเป็น
อืม เออ ตอนเป็นๆอยู่นี่ให้ได้ตอนเป็นๆโลดนะ
เป็นเป็นนี่
อืม
อันตายไปแล้วจักสิได้บ่ได้จักสิจังใด
แม่นว่าเต็มเก็บนะเพราะ
เออ
บ่เห็นจังซี่
ผู้เฒ่า
อืม
นะ
เพิ่นก็เว้าหลายยาคู่เพิ่นก็บอกให้ฟังหลายอยู่นี่ได้เต็มเต็มของพระเจ้าเลย
เออ
เออได้เต็มเต็ม
ตัวนี้ล่ะ
อืมอืม
เลยล่ะ
เฮาก็พ้นไฟได้ไปนำแล้วอ่ะ
เออ อืม
เป็นว่านี่ล่ะพ่อ
เออแม่นลูกแม่นถือกันล่ะผู้เฒ่าผู้แก่อยู่หั่นเพิ่นก็บางบางหมู่บ้านเพิ่นก็บ่เคยเฮ็ด เออบางหมู่บ้านเพิ่นก็ได้เฮ็ด
จ้า
น้อย
คือกันอยู่
น้อยนักน้อยหนาดอก
อืมสิเฮ็ดจังซี่
ว่า
ผู้เพิ่นเออผู้เพิ่น
แม่น
อืม
เพิ่นอยากเห็น
เออ
เพิ่นเฮ็ดอยู่อยู่บ้านทางหนองบัวน้อยก็เฮ็ดอยู่ได้เฒ่าทาง
น้อยน้อย
อืม
กาฬสินธุ์ก็เฮ็ดอยู่
เออ
เดี๋ยวนี้อีหล่าซื้อของอยู่บ่ลูก
จ้าพ่อหนูซื้อออกมาแล้วมานั่งถาเพิ่นกินอยู่
โอ้อืม
ไปเอาอยู่
เออ
อันนั้นโทรคุยกับอีพ่อบ่มีหยังดอกอ่ะ
<laughs> เอออืมบอกว่าอีพ่อดีใจเห็นกินก๋วยเตี๋ยวกินหยังอ่ะ
ดีใจ
ดีใจแล้วอาจจะกินก๋วยเตี๋ยวอหย่างล่ะกินไม่แห้งเราดีใจ
กินข้าวกินน้ำได้ก็สิมีแห้ง
เออ เออ อืม ออกกำลังกายพาพาพาหลานพาไปออกกำลังกายย่างตลาด
เออ
อืมเห็นนั่นเห็นนี่ซื้อเอาสิมาใส่อันพกใส่ห่อ
เออ
อ่า
เราอยู่หลายเนี่ยละ
เราอายุหลายปานใดล่ะลูก
อายุอานี่บอกว่าสี่สองปี
เออ ฮะ
สี่สิบสอง
สี่สิบสองปีแม่
โอ
ว่า
พ่อ
้สี่สิบสองปี
นั่นตัวจ้ะ
ซ้ำเขาอีหนูล่า
อืม
เอ
ตัวนี้
แล้วก็ยังนุ่มนี่แหละ
ออืม
เอ้ยหนูมันสี่สิบเจ็ดแล้ว
อืม เออ
ที่เจ็ดเนี่ย
สี่หกสี่เจ็ดแล้วอีหนูล่าสี่สอง
เออ
สี่สองสี่สาม
ไม่น้อยตัว
อ๋อ เออบ่ทันได้นั่นอืม
เพราะเราได้แก่ตัวเขาแก่
อืม
เราไปเบิ่งไว้หม่องใดหลายๆหม่องแล้วว่าสี่สิบสี่อาก็ตายแล้ววางสี่แล้วว่านั่น
โอ้อืมเราก็เลยอยากเฮ็ดก่อน
แล้วอยากเฮ็ด
เออ
อืม
ฮอดหรือบ่ฮอดบ่ฮู้จักระวาง
ก่อนอยากเฮ็ดให้เจ้าของให้ภาษา
โอ
สิจักอาสิไปมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะแล้วว่า
้ โอ
แต่ว่ามีลูก้ชายผู้เดียวนี่
เออ เหลือเราผู้เดียวเหลืออาผู้เดียว
ไปพวกผัวไปแล้ว
ไปแล้วลูกก็ไปแล้ว
โอ้
อืมบ้านนี้ก็เลยเหลือหลานอยู่สองคน
เออแม่นั่ง
อืม
อ่าเออนี่ล่ะอีหลาทิพย์นี่ล่ะก็เลยมอบอิหยังให้อีหลาทิพย์เบิด
เว้า
อยู่พุ่นที่บัดนี้
อยู่พุ่นแล้วเพชรบุรีพุ่นน่ะ
เออ
เพชรบุรี
อื
ว่าที่ไปเพิ่นละว่าบ่ให้ไปดอกว่าซั่น
เฮ็ด
อืม
เป็นดอนเราก็บ่เอาไปไว้ดอกเราเอาไว้ใส่หีบไว้แล้วอันเป็นใบ
เออ
อิหยังทุกสิ่งอย่างใบดินใบหยังกระซังใบมอบอำนาจอิหยังอยู่ในหันเบิดเราก็ถิ่มไว้นำหนูเลยเนาะพ่อ
โอ
เออแล้วก็จั่งซั่นล่ะลูก
้
เราเสียใจหลาย
มุ่นบ้างอีหยังมอบให้หลานเบิด
เออ เหลือแห่งว่าฮักคือลูกเจ้าของ
จ้ะ
โอ้
แต่ลูกเจ้าของก็ยังบ่ฮักปานนี้
เออโอ้ยคนว่า
มันก็ธรรมดาล่ะมันคนบ่ลูกบ่ยั่งเนาะบ่มี
เออ เออ แม่น
เห็นแต่หลานเอ้ยแม่นข่อย
ผู้ใดก็มีหลาน ก็จะ
ได้พ่อว่า
ก็กะสิให้หลานนี่ล่ะ
ก็จะฮักผู้ใดก็ฮักหลานตัวเนาะ
หาผู้ใดมีผู้อยู่นำอยู่เด้
เออ
ฮะได้ก็ลูก
เราถาม
โอ้
ก็อีพ่อน่ะเว้าให้เรารู้เรื่องบ่ข้าเป็นใดไรเอ้าหนูก็รู้เรื่องตัวค่ะหนูเป็นใดอาเป็นใดหนูก็ไปหาอีพ่อมาล้นตัวหนูเลยว่า
เออ อืมอืมเอาบอกให้เราสำบายใจโลดลูกอืม
จ้ะ จ้ะ
อืม
เฮ็ดให้เราสำบายใจ
เออ เอา
อายุยังหน่อยอยู่
มันบ่แน่บ่นอนดอกคนเฮานี่เฮ็ดไว้จังซี่ล่ะมันดีแล้ว
อืม เพิ่นก็เลยถามว่าน้องทิพย์ซื้อเลขตัวใดว่าซั่น
เออ
เออ เอฟ ซี ว่าสิซื้อตัวเดียวกับน้องทิพย์ว่าซั่นอืม
โอ้อันน่ะหนูก็ซื้อตัวนี้ล่ะพ่อที่เว้าให้ฟังละก็หนึ่งหกหนูซื้อหั่น
โอ้แปดเก้ากับหนึ่งหกเนาะลูกเนาะ
จ้า
อืม
หนูอันซื้อไว้อันตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ ลดลงแก้มหนึ่งก็คือเจ็ดเก้าเก้ากับแปดเจ็ดหั่นล่ะพ่อ
โอ้แปดเจ็ดแปดเก้า
ของ ของของผู้ของผู้ตุดงเพิ่นบ่
จ้ะ ซื้อลดลงหน่อยหั่นล่ะหนูซื้อซื่อๆ
นั่นติเพิ่นบ่ย้ำนี่ติ
เออ
จ้ะ
อืม หนึ่งหก
แต่มั่นใจหนูก็ซื้อแปดเจ็ดนั่นล่ะโอ้เก้าเจ็ดแปดเก้ากับเก้า
โอ้
แปดเก้าก็
เจ็ด
เออแปดเก้ากับเก้าเจ็ดคือว่าง่ายคือ
อืมซื้อไว้อยู่แต่
ลด
คือ
ว่ามันมันมันทำ
ลงแต้มหนึ่ง
เจ็ดเก้าแปดเก้า
ไว้หนัก มันทำ
อืม
จ้ะ
ไว้หนักคือหมู่นี้
อืมอืมกับกับ
แปดเจ็ด
กับหนึ่งหก
นี่มีตัวเท่านี้ล่ะพ่อ
เออหนึ่งหกที่ลูกตัวหนึ่ง
จ้าหนึ่งหก
อ่าหนึ่งหกเจ็ดเก้ากับแปดเก้า
เออซื้อคือกันอยู่ดอก
จ้ะ
อืม
กับเฮา
คือเก่าอืม
แต่ว่าอันซุ่มซื้อไว้ซุ่มแปดเก้าอันนั้นเขาคืนเบิดแล้วล่ะพ่อ
แต่ว่า
โอ้
หนูบ่ได้ดอกอันนั้น
อืม เออ คือเป็นเด็กตัวเดียวกับน้องถุงเงิน เอา เอฟ ซี เพิ่นอยากอันนั้นก็จะไปอีกเนี่ย
เพิ่นอยากเห็น
<laughs> เออเพิ่นอยากเขียนเพิ่นว่าจะโอ้ยน้องทิพย์ซื้อตัวไหนน้อว่าซั่นนะสิซื้อนำว่าซั่น มองซื้อได้ก็มี
จ้ะ
อ่า
มีทางแพง
เออแต่แพง นี่ครับผม น้องทิพย์ เลข อ่าใส่ละ หนึ่งหก แปดเก้ากับแปดเจ็ดครับ
จ้ะ
เอฟ ซี ครับผมอ่าแปดเจ็ดนี่บ่ได้ลงให้นะครับได้ เอฟ ซี ครับผมกะน้องทิพย์ว่าลดแต้มลงแต้มหนึ่งอืม
อันเจ็ดเก้าละพ่ออันนึงแต้มหนึ่ง
อ่า อืมอ่าเจ็ด อย่าลืมเจ็ดเก้าด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอืม
สี่รถไรแต้มหนึ่ง
เออ
คันซื้อบ่
ซื่อนี่ล่ะ
บ่
ได้ก็มาลง
เพราะว่าแปดเก้าซื้อบ่ได้ก็เลยซื้อเจ็ดเก้าเป็นบ่ลูก
จ้าพ่อ
เออซื้อเจ็ดเก้าก็เลยซื้อได้
จ้า
อืม
เรื่องนี้บ่
เฮ็ดเก่าก็ได้อยู่สองร้อยบาท
บ่มีอะไรอยู่
เออเอา
บ่มีดอกอยู่นี่
เรื่องนี้บ่มีอะไรอยู่
เอฟซีกันไว้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอ่าเลขน้องทิพย์นะครับเนาะฝันว่าได้เก็บเห็ดอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมเอาเลขแปดเก้าไปเสี่ยง มือแรกฝันว่าเขามาห้องบอกว่าเลขแปดออกแล้วออกแล้วแปดเก้า มือสองมาเสี่ยงต่ออีกฝันว่าได้เก็บเห็ดอยู่เบิดคืนว่าสันว่าจนตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นแล้วก็เลยไปหนึ่งเข่าว่าสัน อ่า
จ้า
อืม อืมหนึ่งเข่าหนึ่งหยังเห็ดให้กับเขากับน้ำสู่พุ่นอยู่เพิ่นกินผู้เพิ่นไปงั้นเฮียนดีน้ำหันละ อืมเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปงั้นเฮียนดีอยู่บ้านตึมตึมอยู่
อื ม
อืม
จ้า
เพิ่นเพิ่นไปหลายบ่ลูก
บ้านเลขที่มันตัวใด
จ้า เต็มเลยวันนี้
อืม
มีบ่
คือเอาอัน
บ้านเลขที่
ว่าหูไม่แต่เที่ยงตำตุ่ม
สี่เหลี่ยม
อันนู้นอันคิดว่าอันเลข
หน้าดัง
อายุอาก็คิดว่าอยากได้ไว้อยู่ได้พอ
โอ้สี่สองมันตรงกับบ้านเลขที่อีหล่ะ
จ้า
อืม
ตัวนี้
หนูนี่คิดว่าอันมันเลขงามเลข
อืม
อายุเนาะ
อันเป็นเงินเป็นคำอะไรแต่เก่าหั่นนะ
อืม เออเออแม่นอยู่ลูกแม่นอยู่ พอตรงกับบ้านเลขที่อีหล่าอยู่ภูผาม่านบ้านเลขที่สี่สิบสองทับสี่หนึ่งหนึ่งสี่สองสี่ทับหนึ่งสี่
โอ
เออ้
เอามา
บ้านอีหล่าอยู่ภูผาม่านอืม เอฟ ซี จดไว้เด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้ ผู้ใดก็ได้ยินแล้วนะครับเนาะอืม
โค้งสุดท้ายแล้ว อืมโค้งสุดท้ายแล้วสี่หนึ่ง
โค้งสุดท้ายแล้วครับอืม
สองสี่สี่หนึ่ง
ครับ อืม เอาไก่พวดเห็นบ่ล่ะ โอ้ไก่พวดเนาะอืม
ประมาณนี้ล่ะพ่อเพราะว่ามันซื้อบ่ได้อยู่นี่ตรงใดก็ว่าที่พ่อไหวออกเต็มเลยของอีนางทิพย์คักๆเลยว่าซั่นล่ะนาง
เออ เออ เออ
ก็ว่า
เออ อืม
วันนี้จะมือเขาว่าอ่านไปก็ได้ตัวเขาก็ว่า
เออ
นั่นล่ะลูกเลย
โอ้ย เอาครับ เอฟ ซี ครับผม
เขาอ่าน
อ่าตัวนี้เด้อครับเด้อ
มันนั่นมาตั้งแต่ต่อหวดพุ่นเนาะมามันก็เลย
เออแม่นบอกบอกตะตองวดพุ่นเนาะอืม
ดังทั่วประเทศ มันเลยดัง